นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เมียจำยอมตอนที่ 28 วันทกรเลี่ยงเข้าไปอาบน้ำบ้าง พอออกมาเขาก็เห็นว่าตาหนึ่งหลับไปแล้ว สุนิสาจึงรีบเข้าไปอาบน้ำต่อจากเขา การอยู่ด้วยกันทุกวันทำให้เขาเรียนรู้ว่านาทีทองของคนเป็นแม่คือต้องทำอะไรรวดเร็วระหว่างที่ลูกกำลังหลับ เขาก้มมองลูกชายด้วยสายตาของความรัก เขาใช้นาทีทองนี้ก้มลงพิจารณาใบหน้าของเด็กชายที่ถอดแบบเขาออกมาเป็นพิมพ์เดียวกัน ก่อนที่เขาจะก้มลงหอมแก้มยุยๆนั้นอย่างชื่นใจและรักใคร่หลายครั้ง จนตาหนึ่งขยับตัวทำท่าจะตื่น เขาจึงรีบถอยออกมาเสีย และตอนนั้นเองสุนิสาก็ออกมาจากห้องน้ำ ทันเห็นเขาลุกออกมาจากฟูกของลูก เธอตกใจเล็กน้อยจึงรีบออกมาดู เพราะกลัวว่าเขาจะทำให้ลูกตื่น และมันจะสร้างความยุ่งยากใจให้กับเธอ แต่ตาหนึ่งก็แค่ขยับตัวไม่ได้ตื่นแต่ประการใด เธอจึงค้อนเขานิดๆ ก่อนจะหันไปทาครีมด้วยความเร่งรีบ ก่อนที่จะได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่สั่นอยู่บนโต๊ะเล็กๆข้างฟูก วรรณกรเหลือบตามองเห็นชื่อปรีชา และสุนิสาก็รีบรับโทรศัพท์ราวกับว่าเธอรอสายนี้มานานยังไงอย่างนั้น ถึงแล้วหรือคะ ค่ะ ตาหนึ่งหลับสบายเชียวค่ะ นิสาก็กำลังจะนอนค่ะ ค่ะ ฝันดีเช่นกันค่ะ เธอพูดคุยอย่างยิ้มแย้ม และแน่นอนการแสดงความห่วงใยที่เธอแสดงออกมานั้น มันทำให้เขาไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันผิดกับเขาที่อยู่ในสถานะของพ่อของลูก แต่เธอกลับมองเขาด้วยความโกรธแค้นบ่อยๆ ราวกับเกลียดเขาเหมือนไส้เดือนกิ้งกือ ดูคุณจะมีความสุขเหลือเกินกับนายปรีชานั่น อยากให้มันมาเป็นพ่อของตาหนึ่งนักหรอ เมื่อทนไม่ไหวก็อดที่จะถามออกมาอย่างไร้ความสุภาพอย่างที่เขาไม่เคยทำมาก่อน สุนิสาจ้องเขากลับอย่างเอาเรื่อง และเกลียดคำที่เขาใช้ ที่เขาไม่เคยทำ หรือนี่คือตัวตนที่แท้จริงของเขาที่เก็บซ่อนเอาไว้ มันก็คงจะพอๆกับคุณ ที่อยากให้คุณน้องมาเป็นแม่ของลูกฉันละมั้ง เธอว่าเขากลับไม่โกง คุณน้องมาเกี่ยวอะไรด้วย ผมกำลังพูดถึงผู้ชายคนนั้นต่างหาก เขาเองก็มีท่าทีคุกคามไม่ต่างกัน แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้เสียงดัง เพราะกลัวว่าตาหนึ่งจะตื่น คุณปรีชาคือเพื่อนที่ดีของฉัน เขาคอยช่วยเหลือฉันกับลูกตอนที่เราลำบาก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ฉันจะต้องเกรงใจเขา แต่ผมไม่ต้องการให้ใครมารักของทุกอย่างที่เป็นของผม ผมมีปัญญาดูแลเองได้ และผมก็ขอห้ามไม่ให้คุณกับนายนั่นติดต่อกันอีก ไม่ว่าจะทางไหนหรือในฐานะอะไรก็ตาม เขาพูดออกมาด้วยเสียงคำราม พยายามข่มเธอด้วยการขบกราม สุนิสาสะบัดหน้าหนี เธอหลีกเลี่ยงการใช้เสียงด้วยการเงียบ ทั้งที่อยากจะด่าเขาให้รู้สึกเจ็บแสบมากกว่านี้ จะไปไหน เรายังคุยกันไม่จบ เขาคว้าแขนของเธอเอาไว้แล้วกระชากเธอเข้าหาอกของเขา ปล่อยฉันนะ ฉันไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับคุณ แต่ผมมี ฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ตามที่ฉันต้องการ คุณไม่มีสิทธิ์มาห้ามฉัน ทำไมจะไม่มี ผมเป็นผัวของคุณ คุณนอนกับผมไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง จนมี เพี้ย หมดความอดทนที่จะฟังคนบ้าที่เอาแต่พล่าม สุนิสาตบเขาจนหน้าสะบัด เธอตัวสั่นด้วยความโกรธ เขาเห็นแก่ตัวที่สุด ทั้งที่เขาเป็นคนผลักไสเธอให้ไปให้พ้น แต่เขาจะมาทวงสิทธิ์อย่างหน้าไม่อาย วรรณกรหันมาจ้องเธอด้วยความโกรธ เขาบีบแขนเธออย่างแรงและเขย่าตัวเธอจนหัวสั่นหัวคลอนอย่างคนโกรธจัด ที่ไร้การควบคุมอารมณ์หลายอย่างที่ปะทุกลายเป็นเดือดดาล ไอ้บ้านั่นมาหาคุณแค่ครั้งเดียว คุณก็กล้าทำกับผมขนาดนี้เลยเชียวหรอ นี่คงจะรัก คงจะอาลัยอาวรณ์มันมากเลยสินะ ตอนที่คุณหนีไปอยู่กับมันน่ะ มันคงจะปลอบใจคุณทุกค่ำทุกคืนเลยละสิ คุณถึงได้เต็มใจ ยอมให้มันมาเป็นพ่อของตาหนึ่ง เขาคำรามใส่อย่างโกรธแค้น สุนิสาพยายามผลักไสเขา แต่ไม่เป็นผล ฉันจะทำอะไรมันก็ไม่เกี่ยวกับคุณ ปล่อยฉันนะ ทำไมจะไม่เกี่ยว ในเมื่อคุณเป็นเมียของผม เป็นพ่อของลูกคุณ และผมจะใช้สิทธิ์ความเป็นผัวของคุณด้วย สองแขนของเขาเหวี่ยงร่างที่บอบบางลง ทั้งที่เพิ่งจะคลอดได้2 เดือนกว่า ลงบนเตียงได้อย่างง่ายดาย เธอพยายามจะดิ้นหนีคลานหนีแล้ว แต่ไม่ทันคนร่างใหญ่ที่พยายามจะล้มตัวเพื่อกดทับบนตัวเธอไม่ยอมให้เธอหนีไปได้ ปล่อยฉันนะ ฉันเกลียดคุณ ปล่อยฉัน เขาไม่อยากฟังคำว่าเกลียดอีกต่อไป ในเมื่อสุภาพแล้วไม่ได้ผล เขาก็ต้องใช้วิธีป่าเถื่อนกับเธอ ริมฝีปากที่พร้อมจะออกปากไล่เขาถูกเขากดปิดลงด้วยริมฝีปากของเขา พยายามกดริมฝีปากบดขยี้เธออย่างรุนแรง ทั้งโกรธ ทั้งหึง ทั้งโหยหา เขาพยายามเอาชนะเธอด้วยความรุนแรง มือของเธอถูกเขารวบไว้เหนือศีรษะด้วยมือเดียว ขณะที่อีกมือก็พยายามบีบคลึงไปทั่วร่างนุ่มนิ่มที่เขาคิดถึง ยิ่งเขาหยุดมือที่ดอกบัวดอกใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำนม เธอก็ยิ่งรู้สึกเจ็บเพราะความเป็นมารดา แม้เธอจะพยายามส่งเสียงหรือดิ้นรนให้พ้นจากคนร่างสูงใหญ่เท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะทำได้ โอ๊ย เธอหันหน้าหนีแล้วส่งเสียงร้องคราง คราวนั้นเองวรรณกรถึงได้สติ เขาพยายามเบามือลงแต่ไม่ยอมปล่อย แม้ว่าสุนิสาจะยังพยายามดิ้นรน แต่เขาก็ยังใช้ทักษะที่เหนือกว่าที่เคยใช้ได้ผลกับเธอมาแล้ว กลับมาทำให้เธอยินยอมพร้อมใจที่จะเปิดรับเขา ทว่าเธอก็แค่เม้มปากแน่นด้วยบทรักที่เขาพยายามจะมอบให้ จุมพิตที่แสนนุ่มนวล เริ่มทำให้เธอผ่อนคลาย เปิดโอกาสให้เขาได้ลูบไล้ร่างกายนุ่มนวลหอมหวาน ได้ตามใจปรารถนา เขาดูดดื่มผิวนุ่มและลิ้มรสน้ำนม และลิ้มรสน้ำนมก่อนจะเลื่อยละลงไปที่หน้าท้องที่มีความอวบนุ่มด้วยความคิดถึงถวิลหา ก่อนที่มือร้อนๆจะลูบไล้ขาเดียวไปยังจุดหมายปลายทาง และเมื่อนั้นเองหญิงสาวที่กำลังจะพ่ายแพ้ต่อบทรักก็เริ่มคิดได้ นี่เธอกำลังจะก้าวเข้าไปหาความสุข ความสุขที่จะนำพาความทุกข์มาให้เธออย่างที่เธอได้รับ เมื่อนึกถึงภาพของบ่ายวันนั้นแล้ว วันที่เธอเจ็บปวดแสนสาหัสมาตลอด ถูกตีหน้ากลับมาในห้วงสำนึก ความเจ็บปวดใจที่ไม่เคยจางหาย ส่งผลให้เธอนิ่งงัน เธอไม่ดิ้นรนอีกต่อไป เธอเอาแต่ร้องไห้ และสะอึกสะอื้น มันเจ็บจนเกินจะบรรยาย เขาจะป่าเถื่อน เขากำลังจะใช้สิทธิ์ ในขณะที่เธอไม่มีสิทธิ์ แล้วต่อไปนี้ล่ะ ต่อไปหลังจากนี้เธอจะมีชีวิตอยู่อย่างไร เธอจะเป็นแม่ที่ยืนอุ้มลูกร้องไห้ และมองดูเขาแต่งงานกับผู้หญิงที่เหมาะสมกับเขา อย่างนั้นหรือ นี่หรือคือสิ่งที่เธอต้องการ จบแล้วนะคะ เมียจำยอม ตอนที่8เนาะ ขอไว้นะคะ วันนี้ตาลายไปนิด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ถ้าอยากฟังนิยาย ที่เป็นของคนอื่นนะคะ ก็เข้ามาทำความรู้จักกันได้ค่ะ ผ่าน ไลน์เนาะ Anutta 88 นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะ ANUTT แล้วก็ 88 นะคะ ก็ตาขายนิยายของคนอื่นนะคะ หมายถึงนิยายที่ตาอ่านเอาไว้เพื่อ ความเสียงเนาะ แต่มันอาจจะแหบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตาต้องวอร์มเสียงก่อนที่จะมา อ่านนิยายเพื่อลงช่องเนาะ ก็ถ้าอยากได้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาซื้อได้ค่ะ ไม่แพงเนาะ ถ้าเรื่องที่ใช้เวลาไม่มากก็ไม่ถึง100บาทนะคะ ก็มีราคาให้เลือกได้ประมาณ 59 บาท แพงที่สุดก็ 129 บาท ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วแต่ความสั้นความยาวของนิยายเนาะ ก็ฝากไว้ค่ะ ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ